อ้าวไฟบังเอิญจังเลยนะ
อ้าวท่านประธาน สวัสดีครับ คนนี้แฟนผมครับ ชื่อเยลลี่
แล้วเรื่องที่ฉันจะให้นายไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย คิดได้ยัง
ขอโทษนะครับท่านประธาน คือ ตอนนี้เยลลี่กำลังเรียนอยู่อะครับ ผมกลัวว่าถ้าผมไปแล้วเนี่ย เธอจะลำบากอะ ผมคิดดีแล้วครับ ผมว่าจะอยู่ดูแลเธอก่อนนะครับ
ที่รักเราไปกันเถอะค่ะ ที่พี่บอกว่าพี่เคยช่วยผู้หญิงคนหนึ่งไว้ตอนป่วย คนเมื่อกี้หรอ
ใช่ เยลลี่ เป็นไรเนี่ย ชอบอันนี้เหรอ มา เดี๋ยวพี่ซื้อให้ ถือว่าพี่ง้อหนูนะ
แต่ว่ามันราคาตั้ง20,000เลยนะ
20,000ก็20,000สิ ไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะครับ ครึ่งหนึ่งสแกนอีกครึ่งหนึ่งรูดบัตรได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
นี่ครับ งั้นอันเนี้ย ถือว่าเป็นของขวัญจบปี3ด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณครับ
พี่ซื้อของแพงให้ฉันขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงพี่มื้อใหญ่เลย เอาเป็นตีน้อยที่พี่ชอบดีไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก
พี่ไฟ คือเงินซื้อเอกสารเรียนของฉันไม่พอค่ะ
อ๋อ ได้สิ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่มีแค่2,000นะ พอไหม เดี๋ยวพี่โอนให้หนูหมดเลยนะ
อุ๊ย ที่รักน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ใจดีมากเลย ฉันสัญญานะคะว่าจะตั้งใจเรียน ที่รักทำงานอ่ะ ก็สู้ๆนะคะ
เฮ้ย ลิฟต์เสียเหรอวะ ทำไงดีวะเนี่ย ชั้นที่20ด้วยอ่ะ ต้องรีบไปแล้ว ไม่ได้หนีไฟ
นี่แกต้องมาส่งอาหารช้าขนาดเนี้ยไม่ให้ฉันอดตายไปเลยอะ
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าลิฟต์ของพวกคุณเสียครับ
ลิฟต์เสียคุณก็วิ่งขึ้นบันไดมาสิไม่ต้องคนส่งอาหารตัวก็เหม็น เอาขยะฉันไปทิ้งด้วย ถ้าแกไม่ทำอ่ะฉันจะ complain แก
คือ
เอามาให้ฉันสิ เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้
ท่านประธานเดี๋ยวผมไปทิ้งเองครับ
ฉันเป็นหัวหน้าของเขาเองอะ
ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้วอะ
นี่ที่รัก ถ้าคุณเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำงานบริษัท top ๆของประเทศเลยนะ
จริงเหรอคะ
เยลลี่ คนนี้ใครอะ
เขาเป็นใครเหรอครับ
อ๋อ เขาเป็นพี่ชายฉันที่มาจากบ้านนอกอะค่ะ พอดีว่าเขาเอาของมาส่งให้ฉันอะ คุณจะไปเอารถไม่ใช่เหรอคะ รีบไปสิคะ
พี่ชายงั้นเหรอ
ฉันบอกความจริงพี่ก็ได้พี่ไฟ ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนรวยที่มาจีบฉัน อนาคตของฉันขึ้นอยู่กับเขา
หมายความว่าไงอะ
ความหมายของฉันก็คือ เราเลิกกันเถอะ
เยลลี่ อย่าล้อเล่นกับพี่สิ พี่ทำอะไรผิดอะ
อย่าเอามือจนๆของพี่มาแตะต้องตัวฉันนะ พี่ตื่นได้แล้วพี่ไฟ พี่เป็นแค่คนส่งอาหาร ไม่มีความรู้ไม่มีอนาคต ฉันกำลังจะเรียนจบมหาลัย ฉันว่าเราสองคนอะไม่คู่ควรกันหรอก
พี่ส่งอาหาร ทำงานหนักทุกวัน เพื่อให้หนูได้กินดี แถมยังส่งหนูเรียน จนจะจบแล้วอะ ทำไมตอนนั้นหนูไม่พูดแบบนี้กับพี่อะ
ชีวิตช่วงวัยรุ่นของฉัน มีค่ามากกว่าที่พี่เลี้ยงฉันอีก
วัยรุ่นของหนูเหรอ แล้วชีวิตวัยรุ่นของพี่อะ
พี่ไฟ พี่คิดว่าพี่คู่ควรกับฉันเหรอ พี่เป็นแค่คนส่งอาหาร ฉันเป็นถึงสาวมหาลัย ใครจะอยากลดตัวลงไปคบกับคนอย่างพี่อะ พี่เก็บไปคิดดีๆนะพี่ไฟ ฐานะของเรามันต่างกันมาก อย่ารบกวนชีวิตฉันเลย
ไฟท์
ท่านประธาน
ฉันจะบินไปทำงานที่ต่างประเทศแล้ว ถ้าคุณอยากไปกับฉันเนี่ย มาที่บริษัท JTP นะ
เอาแตงโมถุงหนึ่งครับ
โอ๊ยขอทานหลบไป เอาสับปะรดถุงหนึ่งจ้ะ
นี่คุณ ซี ซีใช่ไหม
บอสเหรอ
ใช่วัดเอง
นี่ สองคนรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
รู้จักสิครับ รู้จักดีด้วยเพราะว่าเราเคยคบกันตอนมหาลัย เมื่อก่อนซีเขาคลั่งรักบอสมากเลยนะ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่ไปพบกับแกเว้ย
ทำไมพูดงั้นนะ บอสยังจำรอยสักที่ก้นซีได้เลย
เฮ้ย จี แกมีรอยสักที่ก้นด้วยเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ โทษทีครับ ลืมแนะนำตัวไป
อ๋อค่ะ
ผมบอสครับ
ฉันไข่มุกค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
คุณนี่สุภาพเหมือนกันนะคะ เออ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยคุณเก็บเหรียญนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยรอยสักเนี่ยฉันลบไปตั้งนานแล้วเว้ยแล้วไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอแกสภาพขอทานโสโครกแบบเนี้ย เอาไป หงุดหงิด
ค่อยๆลุกนะคะ ซีผลักเขาทำไมวะเนี่ย
ทำไมอ่ะมันไม่ใช่ขอทานถ้าอยากกินผลไม้อ่ะโน่นข้างทางไปคุยขยะโน่นมีปัญญามีเงินมาซื้อผลไม้ดีๆแบบนี้กินเหรอ
แก พูดแรงเกินไปเปล่าเขาว่าคนแบบเรานะ
นี่ไข่มุกมันไม่ค่อยขอทานจะไปสนใจมันทำไม หาอะไรอีก
เงินหายอ่ะไม่รู้มันหล่นไปไหนอ่ะน่าจะ ไม่พอซื้อแตงโมแน่เลย
อ๋อ <laughs> นี่ค่ะ ฉันให้ น่าจะพอกับค่าผลไม้นะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาคืนให้นะเพราะว่าเงินมันอยู่ที่รถนะครับ
สงสัยจะไม่ใช่ขอทานธรรมดาแล้วมั้งน่าจะเป็นขอทานอัปเกรดเพราะว่ามีรถเข็นซะด้วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องคืนฉันก็ได้ ให้เธอแก
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับ ต้องคืนสิครับ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ผมอยากจะชวนคุณไปกินข้าวด้วยกันเย็นนี้ได้ไหมครับ
อ๋อ พอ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 เลิกพูดเลย ไข่มุกฉันรู้นะว่าแกชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่มันมีตั้งหลายวิธี ฉันรู้ว่าแกคงไม่ตอบตกลงไปกินข้าวกับมันใช่ไหม
ตกลงค่ะ <laughs> เจอกัน6 โมงเย็นนะคะ
เจอกันครับคุณไข่มุก
มานี่เลยแกมานี่เลยกับ ไข่มุก ฉันจองที่ไว้ให้แกแล้วอ่ะมานั่งสิ
นี่อะไรกันนะ
ก็ฉันคิดว่าฉันไม่ควรปล่อยให้แกมาคนเดียวฉันก็เลยจองโต๊ะไว้แบบเดทคู่อ่ะอันนี้พี่ยีนแฟนฉันเอง
อ๋อ ยินดีที่รู้จักนะคะ
ครับ
พี่ยีนเขาทำงานในวงการบันเทิงอ่ะผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แถมพี่ยีนยังเป็นผู้กำกับหนังดังเบอร์ใหญ่เลยนะแก หนูพูดถูกไหมคะพี่ยีน
ก็คงประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> แล้วนี่ แฟนแกอะไม่เห็นเล่าเรื่องแฟนให้ฟังบ้างเลย
อ๋อ คือ
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเล่าเองก็ได้พี่ยีนคะพี่ยีนรู้ไหมว่าแฟนไข่มุกเนี่ยเป็นขอทานเลยนะคะ
ฮะขอทานเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> พูดจริงค่ะเพราะไข่มุกเนี่ยชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น
เดี๋ยวนะคนเรามันต้องใจบุญถึงขั้นไหนฮะถึงยอมลดตัวไปคบกับขอทาน
แล้วนี่แฟนแกเมื่อไหร่จะมา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอาจจะยุ่งๆอยู่มั้ง
จริงด้วยเขาน่าจะยุ่งอยู่กับธุรกิจขอทานแน่เลยอะ ฉันหมายถึงว่าเขาน่าจะกำลังคุยขยะหาอะไรกินอยู่หรือไม่ก็หาขวดที่ขยะเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าอาหารมื้อนี้แน่เลยพี่ยิน
เก็บขวดขายเนี่ยนะ คุณผมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะใครเขาจะบ้าไปเดทกับขอทาน ถ้าจะเดทเนี่ยนะก็ต้องเดทกับผู้ชายที่เขาดู perfect อย่างเช่น ผมปะ
ใช่ค่ะใครๆก็อยากเดทกับผู้ชายใส่สูทแพงๆนาฬิกาหรูๆฉันว่านะไข่มุกสิ่งเดียวที่แพงที่สุดในตัวแฟนแกเนี่ยน่าจะเป็น แบงค์ร้อยที่แกให้เขาไปเมื่อเช้าอ่ะ
ให้เงินกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ไงแฟนแกมันนู่น
อ้าวสวัสดียิน
คุณบอสผมขอโทษครับคุณบอสผมอธิบายได้นะครับ
คุณสองคนรู้จักกันเหรอคะ
ก็ใช่เลยสิครับก็ยินก็เป็นผู้ช่วยผมใช่ปะยิน
เดี๋ยวนะพี่เป็นผู้ช่วยไอ้ขอทานเนี่ยนะ
พูดอะไรระวังหน่อยดิเขาไม่ใช่ขอทานนะคุณบอสเป็นถึงพระเอกแล้วก็นายทุนหนังเรื่องนี้นะ
ฮะ อะไรนะคะ
ใช่ครับ ขอโทษที่ลืมแนะนำตัวไปนะครับก็คือเมื่อเช้าเนี่ยผมได้รับบทเป็นขอทานแล้วก็อยากกินผลไม้พอดีก็เลยลืมเปลี่ยนชุด แค่นั้น
แล้วไหนคุณบอกว่าไม่มีเงินไง
ก็แค่ลืมเอาเงินไปนะครับก็ชุดพ็อปมันเหลือเงินแค่นั้นน่ะก็เลยจำเป็นต้องใช้แค่นั้น
แล้วเรื่องรถเข็นนะรถเข็นที่คุณพูดถึงอ่ะ
ผมเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วก็ลงทุนหนังเรื่องนี้คุณซีคิดว่ารถเข็นของผมมันรุ่นอะไรดีอะ เลมโบกินี่หรือว่าเฟอร์รารี่นะครับ
พี่โกหกเหรอไหนพี่บอกพี่เป็นผู้กำกับไง
พี่ไม่ได้โกหกหนูนะหนูไม่ได้ยินที่พี่พูดนะพี่บอกว่า ประมาณนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะยินไอชุดสูทเนี่ย ถอดคืนฉันได้ยัง แล้วก็พวกพ็อปนี้ด้วย
เดี๋ยวนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยพี่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเหรอ
ดูเหมือนว่าจะมีคนโป๊ะแล้วนะคะ ของปลอมยังไงก็คือของปลอมค่ะ
คุณบอสครับไว้ผมจะเอาของทุกอย่างมาคืนวันหลังนะครับ
เดี๋ยว stop ฉันอยากได้ตอนนี้
คุณบอสหมายถึง ตรงนี้เลยเหรอครับ
เริ่มจาก กางเกงก่อนเลยถอดแล้ววางไว้บนโต๊ะนี้แหละ